กราบสวัสดีทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความคิดดีๆ กับรายการคติธรรมนำชีวิต ที่จะมาเป็นเพื่อนร่วมทางกับคุณในทุกๆก้าวครับ ในยุคที่เต็มไปด้วยโซเชียลมีเดียเรามักจะเห็นภาพที่สวยงาม และเรื่องราวที่ดูสมบูรณ์แบบของชีวิตคนอื่นๆ อยู่เสมอ ทั้งบ้านสวยๆ ทริปเที่ยวต่างประเทศ หรือความสำเร็จในหน้าที่การงาน จนบางครั้งก็อดไม่ได้ ที่จะนำมาเปรียบเทียบกับชีวิตของตัวเอง แต่วันนี้เราจะมาพูดคุยกันในคติที่ว่า อย่าเอาเบื้องหลังของคุณไปเปรียบเทียบกับเบื้องหน้าของคนอื่น ประโยคนี้เป็นเหมือนคำเตือนใจที่สำคัญมากครับ เพราะมันเตือนเราว่า สิ่งที่เราเห็นในโลกออนไลน์ เป็นเพียงเศษเสี้ยวหนึ่งของความจริง และมักจะเป็นส่วนที่ดีที่สุดที่ถูกคัดสรรมาแล้วเท่านั้น แนวคิดในเรื่องของการเปรียบเทียบไปสอดคล้องกับหลักการทางจิตวิทยาที่เรียกว่า Illusion of Transparency หรือมายาคติแห่งความโปร่งใส ซึ่งอธิบายว่าเรามักจะเชื่อว่าความรู้สึกและประสบการณ์ภายในของเรานั้น ชัดเจนต่อผู้อื่นมากกว่าที่เป็นจริง และในทางกลับกัน เราก็มักจะมองว่าประสบการณ์ของคนอื่นนั้น เรียบง่ายและไร้ปัญหา ในบริบทของโซเชียลมีเดียเรามักจะเห็นแต่ภาพแห่งความสุข ความสำเร็จ และความสมบูรณ์แบบของคนอื่น ๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาเลือกที่จะนำเสนอ แต่เราไม่เห็นช่วงเวลาของความเหนื่อยล้า ความผิดหวัง หรือความล้มเหลวที่เกิดขึ้นเบื้องหลัง การเปรียบเทียบนี้จึงเป็นเหมือนการเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรม เพราะเรากำลังเอาเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความยุ่งเหยิง และไม่สมบูรณ์แบบของเรา ไปเปรียบเทียบกับภาพลักษณ์ที่ถูกสร้างขึ้นอย่างประณีตของคนอื่น ซึ่งท้ายที่สุดแล้วก็ทำให้เราเกิดความรู้สึกไม่ดีต่อตัวเอง ตัวอย่างที่เห็นได้ชัด ผมขอเล่าเรื่องราวของ Chrissy Teigen นางแบบและผู้มีอิทธิพลในโลกออนไลน์ เธอเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่กล้าเปิดเผยภาพเบื้องหลังชีวิตของเธอ ทั้งภาพที่ไม่ได้แต่งหน้า ภาพการเลี้ยงลูกที่วุ่นวาย หรือแม้แต่การต่อสู้กับภาวะซึมเศร้าหลังคลอด การกระทำของเธอทำให้เราเห็นว่าชีวิตจริงของคนดังก็ไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เราคิด และการเปิดเผยความเปราะบางของเธอ ก็ทำให้ผู้คนรู้สึกเชื่อมโยงและเข้าใจเธอได้มากขึ้น หรือในชีวิตประจำวันของเราครับ การเปรียบเทียบตัวเองกับเพื่อนในโซเชียลมีเดียก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ง่ายมาก เช่นหากเราเห็นเพื่อนกำลังเที่ยวต่างประเทศ และอัปโหลดภาพที่สวยงาม เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตของเราน่าเบื่อ แต่เราไม่รู้ว่าเบื้องหลังภาพนั้น เขาอาจจะกำลังเจอกับความเครียดจากการทำงาน หรือปัญหาทางการเงินก็ได้ครับ ดังนั้นแทนที่จะเปรียบเทียบตัวเองกับสิ่งที่เห็นในจอ ลองหันมาโฟกัสที่การสร้างความสุขในชีวิตจริงของเราดีกว่าครับ วิธีหลุดพ้นจากวงจรการเปรียบเทียบ แล้วเราจะเริ่มต้นหลุดพ้นจากวงจรการเปรียบเทียบนี้ได้อย่างไรครับ ตระหนักรู้ เมื่อเริ่มเปรียบเทียบให้ลองเตือนตัวเองว่า สิ่งที่เราเห็นในโซเชียลมีเดียไม่ใช่ความจริงทั้งหมด จำกัดเวลา กำหนดเวลาในการใช้โซเชียลมีเดียให้เหมาะสม เพื่อให้มีเวลาในการใช้ชีวิตในโลกแห่งความเป็นจริงมากขึ้น ติดตามคนที่สร้างแรงบันดาลใจ เลือกที่จะติดตามคนที่สร้างแรงบันดาลใจและมอบพลังบวกให้กับคุณ แทนที่จะติดตามคนที่ทำให้คุณรู้สึกแย่กับตัวเอง ให้คุณค่ากับชีวิตตัวเอง หันมาให้ความสำคัญกับความสุขเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตของคุณเอง และเฉลิมฉลองให้กับความสำเร็จที่คุณสร้างได้ จงเป็นคุณที่ใช้ชีวิตอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่สร้างภาพลักษณ์ให้ดูดีในโลกออนไลน์ เพราะสุดท้ายแล้ว ความสุขที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อคุณพอใจในชีวิตของตัวเอง ไม่ใช่เมื่อคุณเป็นเหมือนคนอื่น วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมเดินทางสู่โลกแห่งข้อคิดดีๆ ด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ